เอาพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องนี่ก็มาหอดเฮือนน่ะเด้
สบายดีสวัสดีฮอดเรื่องอะไร
อหอดเฮือนเทิงซานนางมนต์น่ะเด้อมามาพากันกินข้าวมะขาม
บรรยากาศดีได้
หวาน
จบกัน
เหือนนะ
ปิ้งไก่ไม่ดอนเพิ่นปิ้งมาแต่เฮือนเพิ่นผู้ใดนะอืม
มาเด้อมาเด้อกินข้าวน้ำเด้อข้าวเย็น
มาแต่บ้านเพิ่นผู้ใดมามากินข้าวนำกัน
แนวตอนรับเนาะ
แซ่บนะ
น้อยสบายดีแล้วบ่
มันมี
สบายดีแล้ว
มันมีหยังตอนรับแต่จำแจวกอกเด้อ
อืมกินปิ้งไก่มาตั้งแต่บ้าน
แม่หมอนกินข้าวหวานมะขาม มันหนาวเลยลมมันน่ะลมแห้งๆคันว่าคันหนาวแบบร้อนอยู่เนาะ
อืม
ชบเสือกันหนาวขับผันฮ้อนแก้เสือกันหนาวออกผัดหนาว
อืม งั้นก็ไปซื้อมาสวนน้ำ
เอ้ยคอยชองโต
อืมไปร้อน
ไปชองโตกว่า
ไปซื้อเสือบอม
ว่าไงคะตื่นแล้วเหรออืม
อืมงงงง
เนาะ
อืมตื่นเมื่อกี้
งง
ตื่นแล้ว
ได้ยินเสียง
ไผหลายคนแสนวายเนาะ
อืมงงอ่ะ
งงไผหลายคน
งง
งงผู้ใดเด้
ก็ คือบ่เคยเห็นนะ
ไปแล้วไปแล้ว
คือบ่เคยเห็นนะ
อืมเห็นแล้ว
เออจังหน่อยซื้อแม่นอนเออจังหน่อยเรียนกอดเจ้า
อืม
เออทำทำท่าซื่อ
ดื้อหมดได้ ดื้อหมดบ่ขี้คุย
แบบชมพู่เนาะ
ดื้อหมดไผกะยา ว่าจะมาเฮือนข่อย
กินในแม่สมุนนี่ปิ้งไก่
อืมบอบอเขาบ่อยาก
ข่อยกอดหมด
แบบชมพู่ชมพู่กับพยานคน
อืม
ชมพู่อีกคนเรื่องเขา
มันยานมานานคือกัน
อืม
เมื่อวานเนี่ยไปอันนั้นไปโรบินสัน มีแก๊งรุ่นรุ่นเดียวกันกับสุเจ้านี่แหละหาหกคนเพิ่นไปย่างห่างเพิ่นน่ะนั่งในรถเข็น
อืม อืม
เขาละแนมบางคนเพิ่นทาปากแดง
อืม
อุ้ยสวยจังเลยเขาว่าจังซี่นะโอ้ยสวัสดีค่ะว่าซั่น
อืม
ยกมือไหว้เขาหัวกันว่าซั่นโอ้ย
เออ คือจักควมเดี๋ยวนะ
รู้จักความแท้เขาว่า
เออ เขาย่องนะ
เขาย่องเพิ่นอุ้ยสวยจังเลย ปากเพิ่นแดงเพิ่นก็ยิ้มมันก็ยกมือสวัสดีค่ะเพิ่นว่า
อืม
อืมจักควมจ้ะ
อืม
เอาสาวดูสิเขาบอกมากินข้าวกันซะ
บ่ต้องห่วงลิลลี่นะกินทั้งวัน
บะ
กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กินสบายมากอยู่ที่นี่นะอืมไม่ได้อดไม่ได้อยาก
ลิลี่นะ
กินแต่แนวดี
ๆกินแต่ละเทียเนี่ยต้องเครื่องกล้องเลยครับ
ๆ อืม
กินข้าวแซ่บ
ข้าวถ้ามันเห็ดนะเบิดละผู้เดียวในกล่องนะ
อืม
นางอ้นกับบ่ได้มาเด้อพี่น้องเด้อยากละยังยากลูกเพิ่นยากตาเมฆน้อย เพิ่นก็ผากเงินให้แม่ห้าร้อยบาทเด้อซื้อเค้กวันเกิดแม่ ลูกสาวหลาบ่ได้มา ให้เงินแม่ห้าร้อยอีแม่ซื้อเค้กเด้อเฮาบ่ได้ไปน้ำเจ้าเด้อเพิ่นว่า แม่ก็อวยพรให้เพิ่นแล้วเมื่อคืนนี่เพิ่นเอามาให้นางน้อยไปเล่นน้ำเพิ่นคืนนี่ก็ผากมาให้แม่บ่ได้มายากตาเมฆน้อยอีลุงพุ่งพัวนี่ก็เลยบ่ได้มา
แต่มีหน่อยไปได้ใหม่ป่ะ
ยากอืมนางลงกับเขาทำโรงเรียนยาก
ยากกับหัวมัน
ยากแล้วมีผู้เกลือเป็ดเกลือไก่เป็ดเบิ่งไก่เพิ่นแน่
มากับห่วงทางนั้น
อืม อืม
มากับบ่มีความสุข
อืม
มาแล้วก็ห่วงเฮือนห่วงซาน
อืมนั่นล่ะ
เฮาคือกันถ้าไปแล้วก็ห่วงไอ้นี่ยังให้ห่วงหามันน่ะห่วงหั่นน่ะ
อืมหัว
เอาเรื่องยังห่วงมีสมบัติยังอยากหาห่วง
หักห่วง
เฮือน
บ่อยากห่างเฮือนบ่จำเป็นแต่บ่อยากไปแต่ละหาอยากอยู่แต่เฮือนคร้าน
ไป บ่กินบ่กินกินละ
นี่กับ มันข้าวกับข้าว
อืม
มันอยากนอน
สิเนาะอืมกินข้าวแล้วนะสินอน
อยากหลับ
อืม
กินกาแฟเด้อ
อืมบ่อยู่ให้อยากนอน
อืมอืม
อืมกินน้ำข้างหน้า
กินกาแฟอะไรให้อยากนอน
นอนดึกกลางคืนจักจักโมงก็นอนคอยหานอนกับบ่เมื่อ
เอากาแฟบ่มาชงเบิ่งอยากนอนอยู่บ่กินลองเบิ่งดู
คอยกัน นอนดึกคือกันคืน
กินคาราบาวแดงก็ได้แล้วล่ะ M150 นี่ก็ยัง
ทอดแจ้งค่ะแล้ววะ
อืมบ่แจ้งตาสิรับเลยมาในเกมอะ
เดี๋ยวมากองลวก
เอ้า
เดี๋ยวมากองลวกพักแซ่บนะ
มีละผัก ผักหอมอันผักกาดตอมเขาซื้อไว้อยู่
ลวกเลย
อืมมันลวก
อืมเดี๋ยวลวกเลยบ่เอาละ
ถ้า บักคิงมันมาลวกให้กิน
อืม
ถ้ามันลวกมันก็ลวก
มันเช้าโลกพักเวลาพักเกิดซ้อมพักผมในเมื่อวานเนี่ยมันเช้า
เบิดประกาศตอนเช้าเนี่ยมันจะประโคม
แซ่บบ่แจ่วเขา แซ่บบ่แจ่วเขาตำ
นายซื้อเบิดบ่ผัก
อืมเป็นจะประโคมหัน
อืม
ผักขมมันแซ่บมันหมักผักขม
อืมแซ่บเลยอ่อมก็แซ่บ
อืมอ่อมจะเนื้อ
ซื้อมาแล้วลืมลวกฉันลวกแล้วบ่อึดผู้กิน
เอาก็ยังหมักผ้าห่มนะ
อืมเขาเลือกคืออุดผู้กิน
อืมเขาอยู่ในตู้มันบ่
ถ้าบ่ลวกแล้วก็ ปล่อยให้มันเหลืองหั่น
เนื้อหันล่ะ
กินคือกัน
ลืมกินกินยังใหม่ไปตลอด
เห็นบ่อ่ะเฮากินกินดากินหยัง
คันบ่คนเบิ่งตู้แล้วบ่ฮู้ว่าโอ้ยังมีหยังหยัง
เอาไปลวกแซ่บผ้าห่มอืม
แล้วกินกับสิ้นดาด
อืมผ้าห่มนะ
เขาต้องเบิ่งในตู้เออยังมันยังนี่เนาะซื้อมาเท่าใดมื้อเลย
ซื้อใหม่กินใหม่เต็กอันเก่านี่ลืมข้าวเหลืองถิ่มแล้วล่ะ
อืม แม่นกินใหม่ตึก
ถ้าจะว่าบ่ซื้อหยังบ่มีแนวกินแล้วก็เขาล้นนั่นสมพอดี
ไปตลาดอีกซื้ออีกผักไม่ใช่ผักซื้อไว้มีแล้วมันสิไปตลาดเออเบิ่งอิหยังมันหมดอิหยังมันยังต้องแบบนั้นมันสิไปซื้อ
เอาคือกันเลยคั่วไก่เอาในชื่อเนี่ยกินในตู้ปลาแม่นนะแม่นให้ลูกชายกับผัวอืมข้าวกะสอบหนึ่งข้าวสารนะสีป้าแม่น
เด็กน้อยมันไปเฮ็ดงานบ่ได้วะ
อืม
ร้านน้อยๆนี่แม่เขาไปน้ำหมดบ่
มันบ่ได้เขาบ่เอาแล้ว
เออให้เขาไปเลี้ยงเองเขาลูกชูสิ
เอาเมื่อเลี้ยงเลยเลี้ยงวิธีวิญญาเลยสี่ห้าปีแล้วไปเลย
แม่นแล้ว
เขาไปเรียกกับไผ
ถูกมันเลี้ยง
แม่ย่าเขาเลี้ยง
อ๋อดีแล้ว
เออให้ย่าเข้าแล้วเลี้ยง
อืม เขาโรงเรียนอยู่ไทยเว้ย
เลี้ยงลูกก็ทุกข์เลย
ลูกอีทิพย์นะ ลูกอีทิพย์นะบ่หล่นความเก่งความงามลูกอีทิพย์
เขาอยู่ไทยเบิดมันบ่เด็กน้อยมาคนไทยเบิดมาได้สัญชาติไทยเบิดอืมดีละ
อืม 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 แบบ
เลี้ยงหลานอยากไปใช้กันยากเข้าก็
อืม
เมื่อยเนาะเอาจังหน่อยอยากยากอยาก
เมื่อย
เลี้ยงเขาใหญ่แล้วค่ะ
ไปใช้กันยาก อืม
เลี้ยงลูกเขาอีก
อืมคันบ่ตายง่ายก็เลี้ยงเล่นอีก
อืม
เด้อค่ะหมดเล่นกับร้านเนี่ย
อืม
มันทุกจักเทื่อคันบ่ตายปะเขาอือฮะ
คำบ่เลี้ยงเขาบ่ไปบ่ได้บัดนี้เฒ่าเลย
เลี้ยงเขาไปบ่ได้อันนี้เขายังไปได้เขาบ่อยากเลี้ยงได้อืมเขายังไปได้อยู่
อืมเฮาเฒ่าเลย
ถ้ามันไปลูกเขาไปหาไปเลี้ยงเขาเลี้ยงเอง
บ่ อยากไปอยากสละนะ
หน่อยจะมาลำบากเรื่องลูกเขา
อืมมันยังเอื่นเพิ่นให้จะไปทำงานจะเอาลูกเขาอย่าไหลเขาเด้อไปเมื่อยได้ป่ะ
อืม
อืมให้ลูกไปงานก่อนไปมันยุ่งก่อน
อืมทำลุงอยากไปก็ไปครับ
อืมทำนั่นไปอืม
มันน้อยแบบนั้นเขาโลด
เจ็บเป็นกับบูฮูบอก เจ็บใส่ปวดใส่มันก็เป็นเว้าแล้วมันยังน้อย
ลำบากที่สุดแหละใครมันบอกว่า
อืม
รับอีกตีลูกเจ้านะ
ก็พอมันก็ยังหาว
ข่อยก็ยังอยากนอน
สบายสบายมันอยากนอนนะ
ข่อยก็บ่สำบาย เป็นไข้หวัดคือกัน
ติดอนุอีกอ่ะ
อืมเขาของคุณใหญ่ซื่อๆเขาเลยอันนั้น
อืม
อืมจะเป็นแซ่บกินข้าวบ้านมะขามเนี่ย
อืมเอาก็กินข้าวไก่มาแต่บ้าน
อืม
อ๋อฮะ
กินข้าว
บอกกินอะเอาไว้ให้อีแม่ข่อยจะไปกินของเราเลย
อันใด
บอกบักคิงไว้กับไอ้เพชรเจ้า
ลืม ไปหอดคิวรถอ้าวเห็นอีตาในคายมะขามอ้าวลืมทงมะขามหรือว่านี่วะตายไปกินเขาวกับมะขามแล้วบาทนี่วะ
อืม
ยังมาแลนไปบอก
อืมไปกินไปกิน เรื่องเฮานะบ่มี
มันลืมเอออยากกินก็กินดอกก็ซื้อไหมเป็นเพียง
บักขามหวานนี่จังหวัดที่ขึ้นชื่ออีหลีเพชรบูรณ์แหมเนาะแต่มันมีบักขามหวาน
ตอนนี้เรามาข้ามเพชรบูรณ์นี่
แม่นบ่
นะจังหวัดเพชรบูรณ์นี่ดิ
อืม
เออแม่นแม่นบ่
ก็เอามาขาย
เออเพราะว่ามันเป็นมันเป็นจังหวัดขึ้นชื่อของเมืองไทยเนาะ
พันสีทอง
ดงบักขามหวานจังหวัดอันนี้น่ะ
อืมทงของข่อยนี่คือบ่มีหมักแมงก็ของของเจ้าซื้อฮะแมงเลยอืมไม่ได้หมักแมงหมักเน่าทงเจ้าซื้ออืม
ถ้าแม่นไก่ตีไก่เหลืองหางขาว
โอ้ย
จังหวัดเพชรบูรณ์
เบิ่งยาก
ไปเฮ็ดไว้แล้วเด้อนำกระเป๋อข้าวปุ้น
ตัดมีปีกข่อยก็กินบ่ได้แล้วล่ะก็ขะลำแล้วข่อยซื้อยานี่กินเป็ดไก่ข่อยบ่ได้กินแล้วหมูข่อยกินแต่เนื้อ
ถ้าบ่เฮ็ดมันสิค่ำสิมืดไผสิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นน้าสาวบ่แซ่บขนาดติ
เบิ่ง
แซ่บ
แน่ใจ แน่ใจบ่
อักแล้วยังบ่รู้
แซ่บ
เฮ็ดรสจ้ะ
จ้าแต่เก่าได้จังได้เดี๋ยวนี้กินขี้ข้านเห็ดมลุ่มรวยบ่ได้เด้
เออตั้งใจเด้อ
เห็ดต้องใจเต็มใจเห็ดแล้วมันแซ่บ
เบิ่ง
มันสิเห็ดประมาณแปะพุ่งวาวได้ล่ะเออ สีมือน้ำข้าวปุ้นหาข้าวปุ้นขายตะกี้กันนี่แหละ
เขาก็ว่าอยู่จะขับปุ่นน้ำหวาน
เออน้ำหวานหาข้าวปุ้นน้ำหวานขายหลอกบ้าน
อืม
อืม
อีตาเอิญอีตามนแม่มึงไปใส่
อืม
มาซื้อกระปุ่นใส่นาสาวเนี่ย
เพิ่นนี่แหละเป็นคนคนเลี้ยงนางอ้นนางมนเด้อพี่น้องเด้อเวลาแม่มอนไปหันไปนี่เหตุการณ์เหตุงาน
เอาแม่ตะ
ป้าไว้นี่ละ
ตะกี้ทางแม่เราเคยเฮ็ดข้าวปุ้นขายบ่
เอาเราหาขายด้วย
หาขาย
โอ
ข้าวปุ้นน้ำหวานหาขาย
้เก่ง
อันดองงานบุญเรือนข่อย
อืม
กินดองให้กุ้งปีนี้มันเต็ม
แสดงว่าแม่เรามาค้าขายเด้เนาะ
มาก
มาค้าขาย
ค้าขายแม่ค้าเก่าแล้วนี่
ดองข้าวปุ้น250โลข่อยยังบ่ได้ให้บ่ได้เฮ็ดนางข้าวปุ้นข่อยเฮ็ดดองลูกสาว
พอเท่าบุญมีพอเราน่ะ
แม่ ออกเป็นเสียเมื่อกี้นี่เด้
อืมโอ้
เอาโอเค พี่น้อง คลิปนี้กาแม่มอนไปก็เด้อพี่น้องเด้อฝากกดแชัร์กดไลค์ซับจะไข่ส่องแม่มอนพากินมาเที่ยวด้วยจ้า
คร บ
บาย